วางไว้เฉยมันก็สุกเหมือนน้ำว้าเรานี่แหละ
หลังจากทำงานเสร็จ ฉับนี่
ดีๆนะ
เราก็ตัดกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าดำ
กล้วยน้ำว้าดำ
ที่สวนตลอเก่งกล้านะคะ
ทิ้งนี่เลย เออ
พี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยกล้วยน้ำว้าดำ
ครับผมก็เพิ่งเคยปลูกนี่แหละเคยเห็นแต่ในเน็ต
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่ามันอร่อยหวานหอมเหมือนน้ำผึ้ง
แล้วไอ้กล้วยที่แบบไส้ไส้เหลืองล่ะพี่ก้า
ไส้เหลืองไม่อร่อย
เอาเหรอ
ครับ อันนี้อร่อยอร่อยไหมล่ะพี่คุณ
อร่อยอร่อย
ชิมเออผมว่ามันอร่อยกว่าน้ำว้าทั่วไป
นี่ครับ
อันนั้นอันเพื่อนเด็กไป
ได้หนึ่งเครือ ไม่ใช่กล้วยด่างนะคะเพื่อนๆแต่เป็นกล้วยน้ำว้าดำ
เอาทีละอันดีกว่าแท่นกินว่าท่าน น้ำว้าดำเพราะมันมีสนิมแบบนี้เขาก็เลยเรียกว่าน้ำว้าดำ
อ๋อ
มันจะเป็นเหมือนเปลือกมันเป็นเหมือนสนิมแต่ข้างในปกติ
เออ เออ
ที่พี่กุ้งปอกเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยลักษณะเหมือนกล้วยสนิม
เออน้องไม่ได้เป็นโรคนะคะมันเป็นเป็นสายพันธุ์น้องนะคะ
ครับ ใช้เป็นสายพันธุ์ของเขาแบบนี้
เออเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะเข้าใจผิดว่าอันนี้กล้วยนี้เป็นโรค
เป็นกล้วยว่ากล้วย เรียกว่ากล้วย น้ำว้าดำ
อืม
รสชาติจะไม่เหมือนกล้วยน้ำว้าเราทั่วไป
ครับ
จะหวานหอมกว่า
หวานหอมกว่า
แต่ลูกจะจะเล็กกว่า
จริงๆถ้าสมมติว่าขายเนี่ยตกหวีเท่าไหร่พี่ก้าเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ขาย
กล้วยกล้วยน้ำว้าหลักเป็นราคามากเลยนะ
ครับ
บางที่ขายหวีละห้าสิบก็มีที่พี่เจอ
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ขายเก็บไว้ทานเองของดีเราต้องไว้ทานเอง
โอ้ โอ้ของนี้ไว้ทานเอง
ครับ
หากินไม่ได้ง่ายๆนะเพื่อนแล้วไม่ต้องคิดมาขโมยนะ
ใช่ใช่
<laughs> มีคนเฝ้าตลอดค่ะ
มีกล้องเฝ้าตลอดนะ
เออมีกล้องเฝ้าตลอดเออเพื่อนๆเราเตือนท่านแล้ว
อืม
มืออาชีพมาก
นี่แล้ว ปลูกมาสามปีแล้ว
อ่า นี่น้องแทนกำลังทำพิธีแบ่ง แบ่งหวี แบ่งพูดเหรอ
ไม่พูดไม่พูดกล้วย
เกิดมากกับเพิ่งเคยกินเนี่ยแหละกล้วยน้ำว้าดำใช่ใช่รสชาติดี
ถูกใจเลยใช่ไหม
มุมใกล้ๆที่ตอนตัดตอนเลย
อืมมุมกล้อง
เออ
อ่า
น้ำดี
อืม น้ำดี ป่ากล้วย สวนเก่งกล้า ดีนะมีดแบบนี้มันก็ตัดง่ายนะ
เมื่อก่อนนะเรามีดธรรมดาตัดใช่ไหม
เออ
เราก็ว่าเอ๊ะทำไมเขาตัดยังไงทำไมเขาตัดเรียบดีจัง
เออเราไปได้ยุ่ใส่
ที่เราเห็นกล้วยที่ตลาด เราก็เข้าไปดูในกลุ่มผู้ปลูกกล้วยนี่แหละ
เออ
เอออ่าเขาขายกันอ๋อก็เลยรู้ว่าอ๋อ
โอ้ มันต้องมี
เขาเอามีดอันนี้นี่เองตัดแบ่งหวี
เออ
เขาก็ตัดสวยแล้วก็ตัดง่าย
เออ
แต่เรามีดตลาดทั่วไปมัน
มันก็ไม่สวย
โดนลูกว่าง
ใช่เพราะมันมันเป็นตรงๆเนาะมีทั่วไป
ใช่ครับมันตรงๆใช่ใช่อันนี้เป็นเป็นมีด
อันนี้ออกแบบมาสำหรับตัดกล้วย มีสำหรับตัดไอ้อะไรที่เป็นเครือๆอย่างนี้เนาะ
สำหรับตัด แบ่งหวีใช
เอ่อ
มันก็ตัดง่าย
เห็นไหมทุกอย่างมันต้องมีอะไรเฉพาะของมัน เขาค่อยๆสานไป
ครับ สองทีขาดเลย
เออ
ของเราก็
เหมือนในเครื่องปอกมะพร้าวอ่ะเนาะสวนมะพร้าวอ่ะเนาะ
มือมือสมัครเล่น ครับ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
เรายังมือสมัครเล่นก็ประมาณนี้ ที่เขาแบบว่าตัดเป็นรถอ่ะ
อ่า
ต้องต้องมีดที่แบบคมกว่านี้ สองทีขาดเลย ว้าว
สวยนั่นน่ะเครือนะเครือล่าสุดที่แทนตัด
วันนี้เป็นไหนต่อครับ
เดี๋ยวต้องไปซื้อน้ำยาเพิ่มเตรียมโรงงาน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เข้าทิโก้
ส่วนมูลี่ก้ายังไม่ได้ซื้อมาเนาะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาก่อนแจ้งอีกทีนึง
ครับครับ ครับครับ
พอดี ที่มันลดราคามันเลิกลดแล้ว
โอ้
ก็เลยต้องไปหา
ต้องรอมันเซลล์
แหล่งใหม่ ซื้อมาตอนนั้นร้อยเก้าเก้าไงสองอันละร้อยเก้าเก้าสองอันนั้นน่ะ
เออถูกเนาะ
พอไปดูเมื่อวานพอไปดูเมื่อวานสี่ร้อยสามเก้า
โอ้ขึ้นเลย
เลย
ได้ทั้งหมด
ก็เลยเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวรอให้มันเซลล์ก่อน
เจ็ดหวี เจ็ดหวี ถ้าตามตลาดที่เขาขายหวีละห้าสิบนี่เครือนี้ก็สามร้อยห้าสิบ
ครับ
เออ
ไม่ขาย
เออได้ขาย
ขายสองร้อย
แต่เราไม่ขายนะคะเพื่อนๆ
เราขายสองร้อย
เออแต่เราไม่ขาย แล้วไม่ต้องคิดมารักด้วยเพราะเราไม่ขาย <laughs> และเราก็ไม่รัก
เอาหวีนั้นนะให้พี่กุ้งให้พี่กุ้งกินแล้วนะ
ครับ ได้ mark ได้
แทน
mark ไว้แล้วใช่ไหม
นั่นแหละตั้งอยู่นั่นนะแทนหายไปลูกนึงน่ะ นั่นแหละยกให้เลย
ขอบคุณครับนี่ เราก็ได้หนึ่งหวีขอบคุณ
ทานวางไว้สัก
ขอบคุณเสียก้าและน้องแทน
สามวันก็สุก
ได้หนึ่งหวีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวเราไปตัดอีกเครือนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าธรรมดา
น้ำว้าธรรมดา
อ๋ออันนี้อยู่ไม่สูง โอ้มีสุกคาเครือด้วยนะ มองเห็นเหลืองๆอ้าวนี่ฝนมาแล้วเทวดาได้รับ
ใช่ใช่คือ ทดสอบ
ได้รับใบ อขอความร่วมมือแล้วเทวดาส่งฝนมาทดสอบรางน้ำแล้ว
ลองมอง
อันนี้แบบธรรมดา
อ่า
คุณก็อย่าเอาหัวมาบังกล้องสิคะคุณ
เอาคนถ่ายไม่เก่งเนาะ
เอาคุณ
เดี๋ยวเอามาท่านได้เจ้ยมาท่านได้ตอนนั้นเลย
โอ้
ไม่ทันเลย
ทันทันของของของพี่ทันของพี่ทัน
มาทันเลย วันนี้เรามาเดินฉลาดฉลาดในดงกล้วยนะครับ
อาชิมไม่ชิมไม่ชิม
อาชิ้ม
โอ่
ชิมเลย
อันนี้สุขมีดเออกลัวมีดน้องแผน
เอามีดเลย
<laughs> ไม่กล้าชิม
อ่าชิมมาให้
ซิมเลยแบบนี้
พี่พี่เออพี่ขอลูกกลางโอ้ยลูกกลางใจตรงกันกับนกกับกระรอก
อ่า อ่า
กระรอกยังรอดเลย
แสดงว่าลูกนั้นดี ลูกนั้นลูกนั้นดี
ครับ
เออ
โอ้นี่ยางยังออกอยู่เลยพี่ก้ามันสิบกัดลิ้นเดียว
ไม่กัดครับไม่กัด
อันนี้น้ำว้าธรรมดานะคะเพื่อนๆเครือที่สอง
โอ้
ของไร่พี่เก่งนะคะ
ตอนนี้ยูทูบเบอร์มาเดินฉลาดฉลาดในดงกล้วยนะครับ
คือเรา ทำงานนะ
อืม
ล้างนางน้ำเสร็จ
เออ
อืม
เราก็มากินกล้วย
กินกล้วย
กล้วยที่เขาไม่ขายอ่ะ
เออ
เราไม่ต้องมารักด้วย
เราต้องมีคอนเซปต์ในการเดินฉลาดฉลาดในดงกล้วยกันนะครับ
รสชาติจากคนละรสกับน้ำว้าดำ
เออ
อันนี้จะออกเปรี้ยว ออกเปรี้ยวกว่ามีเปรี้ยวกว่า
มันยังไม่มันยังไม่สุกจัด
มันยังไม่สุกเต็มที่มันยังไม่
อ่า
มันห่ำห่ำ
งอมยังไม่งอม
แต่อันนั้นอาจจะหวาน
มาก
กล้วยเนี่ยยังไม่งอมแต่
หวานเลย
หวานละมุนแล้วก็คือมันกลมกล่อมกว่ารสชาติมันจะกลมกล่อม
คนที่งอมแล้ว ตกลงคุณมาถ่ายคลิปตลกหรือเปล่าดิ
ใครใครใคร ใครว่ากลัว
ไม่ไอ้กล้วยเนี่ยมันยังไม่งอมแต่คนแต่คนชิมเนี่ยมันงอมแล้ว
ต้องใส่ ต้องใส่เอฟเฟกต์ ว้าว
เอางอกเลยนะครับ
ตากล้องก็ไม่ต่างกัน
ใส่เอฟเฟกต์ตึงตึงใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคอ่ะ อันนี้ฝรั่งอะไรนะครับ
ฝรั่งสีแดงครับฝรั่งทับทิมสยาม
อืม
อ๋อ
ลูกเขาก็จะสีแดงเนื้อเนื้อก็สีแดง
เอาเหรอคือดีแท้
ครับ
ต้นต้นนี้ปลูกมานานหรือยังครับ
อืม
อันนี้ปลูกมาสองปีแล้วครับ
สองปี
ครับ
ต้นต้นเล็กๆนี่เขาขายเท่าไหร่นะครับตอนนั้น
ต้นเล็ก ตอนนั้นผมซื้อมาต้นละล้านต้นไม้
โอ้สองร้อยประมาณสองคืบได้ไหม
ครับต้นเล็กนิดเดียวไม่
ได้แล้วได้กินลูกหรือ
ประมาณคืบหนึ่ง
อร่อยไหม
อร่อยหอมนี่ไงเขากำลังออกดอก
เหรอ อ่า
มา
เดี๋ยวออกแล้วเรามากิน
อีกอีกนานไหมครับจะออกเนี่ย จะได้แอบมาชิมบ้าง
คุณอย่ามาขโมยเขาก็พูดแล้ว
โกโก้ครับต้นโกโก้
อันนี้ต้นโกโก้โกโก้
อ๋อโกโก้ก็ปลูก
อันนี้กี่ปีแล้วครับ
โกโก้ไง นี่สี่ปีครับโกโก้
อันนั้นลูกเขาเนาะ
ใช่ครับหนึ่งลูก
อ๋อลูกแล้วโกโก้สี่ปี แล้วได้เอาลูกไปกินไหมหรือปล่อยให้เขาทิ้งเฉย
ลองลองไปชิมแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยอยู่แต่ว่า ไม่งานเยอะเท่าไหร่
อืม
นะครับลูกโกโก้
อ๋อกินสดได้ด้วยเหรอ
ครับกินสุกกินสุก
กินสุก
อ๋อกินสุก นี่
แล้วกินอะไรกินเม็ดมันเหรอ
โลก
กินเนื้อมันครับเนื้อ
อ๋อกินเนื้อ
อ๋อพี่เห็นในในเฟซเขากินโชว์กัน
อ๋อ
นี่ไงแต่ว่าอันนี้มันมันมันเน่าแล้วมัน
มันเน่าแล้วนะครับ
มันสุกนาน
เพิ่งรู้นะเดี๋ยวว่าโกโก้นี่กินเนื้อ
อ๋อ
นี่ครับกินตรงเนื้อกินเหมือนกินเหมือนใน
โอ้เหรอ
ครับกิน
พี่ก็นึกว่าเอาเม็ดมันไปทำโกโก้
ใช่เม็ดเอาไปทำโกโก้แต่เนื้อมันก็ทานเหมือนเหมือนน้อยหน่า
อ๋ออ๋ออ๋อเนื้อกินได้
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
นี่ข้างในมันก็จะเป็นเนื้อแบบนี้
เห็นใบนึกว่าต้นกระท้อนทีแรก ต้องใบเหมือน
นี่อันนี้มันสุกจัดไปเขาไปทำเม็ดแล้วนี่รุ่นนี้
อ๋อ
อืม
แต่เราไม่รู้กรรมวิธีเราก็ปลูกดูเล่นเฉย
เออ
เออ
ๆ
ส่วนเซกานี่มีหลากหลายนะคะ
เม็ด ครับนี่มะละกอ
มะละกอ
เอออะไรนะฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์โอ้
แต่มันออกกิ่ง
ออกกินเยอะไปเนาะ
ก้านแล้วไม่รู้ไม่รู้ว่ามันออกกิ่งก้านได้เพิ่งเคยเห็น
แตกแตกก็เป็นหลายกอนะครับ
เอา อันนี้มันเลือดด้วย
ไหนเมล็ด
โอ้ไรเมล็ด
ครับ
อันนี้ฝรั่งเหรอ ฝรั่งทั่วไปเหรอ
ฝรั่งกิมจู
อ๋อ กิมจู
กิมจู
ผมมีต้นแอปเปิ้ล
โอ้
สั่งมาจากใต้
สายปลูกด้วยเนี่ย
นี่ต้น แอปเปิ้ล
โอ้ต้นแอปเปิ้ล
ครับ
ยังไม่มีบุตรนะคะแอปเปิล
เขาเขาเป็นไม้ยืนต้นเนาะแอปเปิ้ลนี่
ครับเป็นไม้ยืนต้น
เบี้ยเขาซื้อมาเท่าไหร่ครับ ประมาณ
ซื้อมาน่าจะประมาณห้าร้อยครับ
โอ้ประมาณห้า
ปาดแพงเนาะ
ซื้อมาสองต้นมันตายต้นหนึ่งเหลือต้นเดียว
ร้อย อันนี้สองปีเนาะ
ครับ
โอ้
ได้แค่นี้
แสดงว่าโตยาก
ตัวยาก
เพื่อนๆก็อย่าไปต่อกันนะครับมีห้างเขาห้ามต่อแอปเปิล
อันนี้พับช็อกโกแลตครับพับช็อกโกแลต
อ๋อพับช็อกโกแลต
เนื้อเนื้อข้างในสีดำ
ไม่น่าเชื่อเนาะส่วนเล็กๆมีทุกอย่างเลย
เออ
คือพับช็อกโกแลต
เออ
ผมโดนหนอนเล่นงานไปนิดนึง ปกติพับมันจะสีเหลืองใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
พับช็อกโกแลตมันจะสีดำ
เอาเหรอ
เนื้อมันก็ดำรสชาติเหมือนช็อกโกแลตเขาบอกแต่ผมยังไม่ได้ชิม
เอาเหรอ
นี่เพิ่งปลูกมาสองปีเหมือนกัน
รอรอ
ครับ
ตามไปดูต้นอื่นนะครับเพื่อน
ส่วนที่ ต้นแปลกๆถ้าปลาลำก็ทั่วไป
อันนี้อินทผลัม
ไม้สีทอง
อ๋อ
ทองนะคุณโน้น
น้ำดอกไม้สีทองกับน้ำดอกไม้สีม่วง
เอาเหรอน้ำดอกไม้มีสีม่วงด้วยเหรอ
ครับ สีม่วงก็มี
เอาเหรอ
สีม่วงอยู่ต้นทางโน้น
แล้วสีม่วงกล้าเคยกินยัง
ยังนี่เพิ่งปลูก
อ๋อเพิ่งปลูก เดี๋ยวรอชิมนะเพื่อนๆ
ครับอีกสองปีเขาบอกสามปีได้กิน
อีกสองปีเรากลับมาเจอกันใหม่นะ
ได้ปีหนึ่งแล้ว หมดแล้วทีนี้
ใครที่มาตรวจสภาพรถที่นี่นะครับในช่วงที่มีผลไม้ในฤดูกาลเราก็จะมีให้ชิมด้วยนะครับ
ถ้าถ้าทำประกันชั้นหนึ่งจะมีให้ชิม
ให้ประกันชั้นหนึ่งให้ชิม
เลย
ทุกประกันมีให้ชิมแต่ว่าแล้วแต่ฤดูกาลเนาะ
แล้วแต่ครับ
อาจจะเป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทอง
เออนี่ครับ
อ่า
กล้วย ไข่กล้วยเล็บมือนางกล้วย
อ่า
โอ้เยอะเยอะมาก
เทพนม
โหเยอะมาก
เฮ้ยเทพนมไปดูยัง
ยังครับ
อย่างครับไปดูเทพนมครับ
เราไปดูเทพนมไปดูเทพนม
อ่า ไปดูเทพนม
นะครับตอนนี้กำลังออกลูกเต็มต้นกันเลยนะครับ
ใคร ใครอยากดูกล้วยหลักสายพันธุ์นี่ต้องมาที่ตลอเก่งกล้าเลยนะคะ
พนมมีลูกมีลูกแล้ว
เทพเทพนมมีลูกหรือยังไม่รู้แต่ว่าเก่งกล้ามีลูกแล้วนะคะเพื่อนๆ
ท้องอีกคนนึง
<laughs> ในท้องอีกคนหนึ่งยังไม่ยอมคลอด ชี้ชี้
เครือก่อนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออันนี้คือกล้วยเทพนม
เครือก่อนนี้สวยเครือนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันลูกเล็ก
อ๋อกล้วยเทพนม
เอ่อลักษณะเด่นเขาคือยังไงพี่ก้าเทพนม
มันจะติดกันเนาะ
ลักษณะเด่นคือเหมือนมือติดกันพนมมือ
อ๋อ
ครับก็เลยตั้งชื่อว่าเทพนม
อืม
ค่ะแล้วรสชาติล่ะพี่ก้า
รสชาติ หวานครับ
ถ้าเทียบกับเทียบกับน้ำว้า
เหมือนกล้วย น้ำว้าจะอร่อยกว่า ครับแต่อันนี้คือเน้นแบบว่า
อืม
รูปทรงแปลก
แปลกสวยงาม
อ๋อ
ครับ
เก็บไว้เนาะสม
ครับเป็นกล้วยมงคลชื่อ
กล้วยมงคล
อ๋อ
เทพนม
อืม
เป็นกล้วยมงคลกล้วยสวยงาม
อ่า
อันนี้เขาขายหน่อเท่าไหร่ตอนแรกซื้อมาครับ
ตอนนั้นซื้อมาแพงอยู่ครับหน่อละแปดร้อย
ปาด
โอ้หน่อละแปดร้อยนะครับเพื่อน
ครับแต่ตอนนี้ราคา
แต่ข้าแต่ม่องกล้วย
ที่อยากเห็นสุดในนี้ก็คือแอปเปิลน่ะ
ๆอืม
อยากรู้ว่ามันจะออกลูกได้
นี่คือกล้วยเทพนมกุ้งก็เพิ่งเคยเห็นนะคะเพื่อนๆเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน กล้วยเทพนม
นี่งานอดิเรกครับงานอดิเรก ต้นไม้ไว้ชม
พื้นที่น่าจะประมาณ ได้ลองลองนับดูไหมครับว่ามีทั้งหมดกี่ต้น
นี่ลองนับเลยครับน่าจะประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราให้เวลานะครับให้ให้เดินนับ
อ่าให้ยูทูบเบอร์นับเลย
วันนี้เราเราจะให้เวลาเจ้าของเจ้าของสวนไปเดินนับ
<laughs> กล้าบอกว่าหา
เดี๋ยว
วันนี้
เวียกให้กูแล้ววะนะ
วันนี้ให้ยูทูบเบอร์ลองนับดูครับ
ปลูกไปเรื่อย
เดี๋ยวเราตามไปรับนับต้นกันเลยนะครับ
ๆเออ
อ่านับทีละต้นเลยครับ
นอกจากเป็นเจ้าของสวนกล้วยน้อยๆใจกลางเมืองขอนแก่นแล้วเดี๋ยวยังมีสวนมันอีกเนาะ
เก่งกล้าตรวจสภาพรถนี่อยู่ที่ไหนครับ
ต้องให้พี่กาบอก
อ่าพี่กล้า
ตรงบึงหนองโคตรครับ
บึงหนองโคตรเนาะ
บึงหนองโคตรฝั่งทางหมู่บ้านชนดา ครับ
มีพิมีเพจ
ครับมีเพจ
ตะวันออกเฉียงเหนือของบึงมั้งถ้าดูจากแผนที่โลก
ใช่ไม่
และ Google Map
ตะวันออกเฉียงเหนือใช่ครับ
อืมของบึงเนาะ
ของบึง
อืม
อืม
ฝั่งฝั่ง Family Mart ครับ
ครับ
อืม
ถ้าบึงเนี้ยจะมี
อืม
Family Mart อยู่ที่เดียวคือตรงนี้
ครับ
ครับ
อ่า
ติดกับร้านเฮงชาบู ข้างๆ
ครับ ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอ
แวะเวียนมาใช้บริการได้ครับ
ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอก็เข้าไปที่เพจ
แล้วโทรหายูโทรหายูทูบเบอร์ให้พามาเลย
ครับ ครับ
เออ
ติดต่อยูทูบเบอร์ได้เลยครับ
ประมาณนั้น เออ
ในเพจก็จะมีแผนที่เนาะ
ใช่ใช่
ปักหมุด
มีครับหรือที่เพจสถาน
ใช่
ครับ
ตรวจสภาพรถเก่งกล้า
ครับ ครับ
ครับคลิปหน้าเราจะไปพาไปชมอีก
มันซะ
ที่สวนเนาะสวนไร่
กิจกรรมหนึ่ง ที่ไร่มันสำปะหลัง
มีชื่อเป็นชื่อไร่ไหมครับหรือยังไม่ได้ตั้งชื่อ
อ่า
ยังไม่ได้ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการครับเอาเป็นว่าไร่
อ่า
แต่คง
จอมทัพจอมเกล้าก็ได้
อ่าคงเป็น
อ่า
ชื่อลูก
ชื่อลูกนี่แหละเนาะ
ครับ
อืม
ไล่สองจอม
ไร่จอมทัพจอมเกล้าครับ
เออเออ
พื้นที่ สี่สิบกว่าไร่แต่ปลูกมันสำปะหลังไปสามสิบไร่
อ๋อ
ครับ
อืม
ซึ่งได้ผลผลิตแล้วก็สร้างรายได้แล้วซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปไปตามดูคลิป
ครับสร้างรายได้
อืมไปตามดู
คลิปถัดไปเนาะ
ครับผม
ต่อไป
คร
เดี๋ยวัพาชมครับ
บ ครับโอเคครับ
วันนี้เจ้าของสวนบอกว่าไม่มีเวลามานับต้นไม้นะครับ
อ่า
ว่าในในสวนเรามีกี่ต้นเนาะ ก็เลยให้สั่งให้ยูทูบเบอร์มานับเอง
ให้ มานับเอง
เดี๋ยวเรามานับกันเลยนะครับ ว่ามีกี่ต้น
บอกแล้วเป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้ง่ายๆร้อยกล้วยร้อยหวีต้นที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆ
โอ้โหนี่กล้วยร้อยหวี อืม
สอง
เดี๋ยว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 ไม่นับใกล้ๆดิ
โอ้ยงม นี่นี่กล้วยร้อยหวีกำลังออกนี่ลูกมันแค่นี้เหรอก้า
อ่าหนึ่งเลย
ยางมันอ้วนขึ้นเต็มเลย
เอาเหรอ
อ่าไปต้นที่หนึ่งแล้ว
กล้วยร้อยหวีต้นที่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
โอ้แค่ตรงนี้ก็ยี่สิบสี่ต้นแล้วครับเพื่อนๆ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เดี๋ยวเราไปนับจนไปถึงต้นสุดท้ายเลยนะครับ
อ่าแล้วคราวนี้ก็ไปทางโน้น เก้าสิบเก้าเลยนะสองร้อยเก้าสิบห้าสองร้อยเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้า สามร้อย สามร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สามร้อย สิบแปดแล้วก็ต้นเล็กสิบเก้าสามร้อยสิบเก้าค่ะเพื่อนๆ
โหตัวเลขสวยเหมือนกับกับชื่อของนั่นเลยเนาะ
สามร้อยสิบเก้า
สามร้อยสิบเก้าต้นครับ อันนี้ผลผลิตของของสวนนะครับ หลังตลอเก่งกล้า อันนี้ก็เป็นสวนย่อมๆหลังตลอเก่งกล้านะครับ เมื่อสักครู่เรานับได้ ประมาณสามร้อยสิบเก้าต้นนะครับสามร้อยสิบเก้าต้น สาเหตุที่เยอะก็คือบางบางจุดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะออกหน่อออกกอเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นสิบต้นเลยนะครับ ถือว่าเป็นสิบต้นเลยนะครับ อย่างนี้ก็ห้าต้นแล้วนะครับ มันก็เลยดูเยอะมากๆเลยนะครับ มีหลากหลายให้ ครับผม